สวัสดีครับ มื้อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวครับ มาอยู่ที่บ้านหนองปลาตองเนาะพ่อเนาะ อยู่กับคุณพ่อหยังเนาะครับนี่
ชัยทวี
ชัยทวีนี่ มื้อนี้ให้อู่ประสิทธิโชคการช่างนี่มาแต่งแบบจัดเต็มให้เลยเนาะ แต่บ่ขยายปากเนาะพ่อเนาะ
บ่ ยังนี่ก่อน เกี่ยวเบิ่งซะก่อน
ลอง
ให้แปลงช่างเพิ่นบอกอยู่ หน้าปี
จั่งค่อยยับไปเรื่อยๆ เนาะพ่อเนาะ
ยับไปเรื่อยๆ เบิ่งในคลิปอยู่มื้อน่ะ
เบิ่งคลิปชายน้อยรถเกี่ยวนี่บ่
ครับ เบิ่งอยู่
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
คืออยู่
มันคือไหลดีเลยติ
ไหลดี
มันคือบ่อูอา
อูอา
เออ เสียงมันคือนิ่มดีเลยติ
ที่เกี่ยวจะปวดหัว
นี่ครับ ตู้แอร์ คูโบต้า DC 70G พัดครับ นี่ มาติดให้พ่อทวีนี่ อีกแป๊บเดียวพ่อ ได้ลองแน่นอนมื้อนี้เนาะ
ครับ
ให้ชายน้อยอยู่ลองนำบ่นี่ หรือให้เมือ ให้อยู่ลองดีกว่าเนาะพ่อเนาะ ไอ้จบเลยเนาะ
จบ
นี่ บ้านหนองปลาตองครับ รถได้จักปีแล้วพ่อนี่
ปีที่ 5
ช่างม่อนเฮ็ดฝา เฮ็ดตู้เบา ตู้เบา นี่ยกฝาขึ้นนี่พร้อมนะครับ ช่างวุฒิเฮ็ดหยังตัวนี้ เฮ็ดข้อสปริงครับ นี่ไหล ติดตั้งใกล้สิแล้วแล้ว เหลือแต่ใส่โมเล่เนาะตัวนี้เนาะ นี่ครับ คันนี้แต่งครบเซ็ตครับพี่น้อง นี่ แต่บ่ได้ขยายปากครับ เกลียวดัน ข้อสปริง สายพานคู่ตู้เบา อันนี้ก็อัน FC ชายน้อยรถเกี่ยวเด้อครับนี่ แต่ละมื้อนี่นอนเบิ่งคลิปชายน้อยรถเกี่ยว เออ ว่าเป็นจั่งใดพอมีประโยชน์แฮงเนาะ
ครับ
ช่องชายน้อยรถเกี่ยวนี่ ครับ โอ้ย ได้ความรู้ได้เพิ่นว่า
ครับ
ที่แท้ผมตั๋ว <laughs> ผมตั๋วเหมือนกัน ว่าอายุเท่าไหร่ล่ะ ฮะ อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
70 98
โอ้ ฮะ 98
ครับ
98 ปี
70 ปีพอดี
70 โอ้ ยังมักรถเนาะ
มักครับ
โอ้ย ปานป๋าเหาะ
ครับ
ป๋าเหาะกับเฒ่าแล้วก็บ่ธรรมดานั่นก็ได้ คือกันนั่นล่ะติ
ย่างไปบ่ได้เงินนี่นะ ก็สิมัก
น่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆ มานี่ ย่างไปก็บ่อยากได้เงิน มีแต่เสียเงิน
หนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว
ก็เลยเกาหัวยองๆ อยู่
โอ้ย เกาหัวยองๆ แล้ว
บัดเทื่อนี้เบิ่งคลิปแล้วนี่ โอ้ย ครับ รถเขามันเป็นจั่งใดเนาะติ
ไปซื้ออะไรนะ
เออ รถเขามันคือจั่งเกี่ยวง่ายเกี่ยวดายแท้ เขาล้มๆ เขากัน คิดหาติเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ โอ้ย ได้ยิ้มออกแน่นอนพ่อ <laughs> หลังจากได้ยิ้มออกมาอันนี้เนาะ ยิ้มออกมา โอ้ย นอนก็บ่หลับแล้วเนาะพ่อเนาะ รถมันบ่อะไรเนาะ
รถบ่แม่น
บัดเทื่อนี้เตรียมกระเป๋าใหญ่ๆ ไว้พ่อ
ครับ
เอาไว้ใส่เงิน เดี๋ยวมันใส่เงินบ่ มันเต็ม มันเต็มครับ
มันบ่ได้ซ่อมบาดนี้
บ่ได้ โอ้ย บ่ได้ซ่อมเลยครับ สายพานนี่ลืมไปเลยครับนี่
เออ ซื้อสายพานดูโพด
ลืมไปเลย จักซื้อร้านใด ซื้อเทื่อล่าสุดยามใดนี่ โอ้ย หลงฮอดหม่องซื้อไปแล้วบัดนี้ นี่ช่างม่อนมาแล้วนี่
เขาว่าจะตามหาเลยเนาะ บาดนี้
เออ แม่นแม่น
คือบ่มาซื้ออะไร
ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ ค่ำเลยครับมื้อนี้ ทีมงานอู่ประสิทธิ์เดียวกัน ตอนนี้ก็เกือบ 6 โมงแล้ว พอแล้วก็ยังไม่เยือนรุ่นคือเก่าครับนี่ ช่างหมอนครับ เออ ช่างม่อนเนาะ ช่างหมอนบ่ได้มา ช่างหมอนก็กำลังตั้งนิ้วครับ กับช่างหลอยนี่ ช่างโอดก็ยังงมอยู่กับอันเก่านั่นน่ะ กับข้อเพิ่นน่ะ เดี๋ยวเอาไปทดสอบกันเลยครับมื้อนี้
เห็นกันจะ
ค่ำก็ทดสอบให้
เมาเลยจังเมือ
เมา บ่กินเด้อครับผม บ่กินเหล้าเลย ยามเฮ็ดงาน บ่กินเลยครับ บ่กินเลย
บ่กินน้อย
บ่แม่นบ่กินน้อย บ่กินเลยครับ ยามเฮ็ดงานนะ อ๋อ ก็คือว่าเวลางานคือเวลางานเนาะ อันช่างหมอนเนาะ ช่างม่อน โอ้ยนะ ลืม
แสดงว่ากินน้ำเปล่า
นะครับ น้ำเปล่ากินได้อยู่นี่ นี่คือกันก็พอแล้วนี่ บ่นี่ ไปเลยบ่พอเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วก็ อันเฮา
เดี๋ยวเอารถออกก่อน
นี่ ครับ เตรียมไว้รถครับ เงินน่ะได้จ่ายแน่นอนครับ ได้เสียแน่นอน นี่ ยายเราสินำฮอดเฮือนบ่ได้
โอ้ย นำแน่นอนแล้ว
ชายน้อยนี่ ชายน้อยบ่บอกหม่องอยู่นะครับนี่ บ่บอกหม่องอยู่ ครับ เรียบร้อยครับ เอาไปลองให้ตอนช่วงค่ำเลยครับพี่น้องครับ เอาไปลองให้คุณพ่อเพิ่นนะครับ ก็ค่ำเลยครับพี่น้องครับ ค่ำกะลองให้จนจบไปเลยครับพี่น้อง เขา โอ้ย คืองามเด้อบัดนี้
ได้แต่ข่อยดำต้นเดียว
ดำต้นเดียว
เป็นแผ่นจุเดียวแล้ว
ครับ ก็คลิปนี้ครับ พิเศษหน่อย คลิปนี้หลังจากที่ตกแต่งครบเซตแล้ว ลูกค้าก็จะนำมาเกี่ยว แต่คนที่ขึ้นขับคือชายน้อยนะฮะ นะ
เดี๋ยวให้ไอ้คนขับไปลองมาเนี่ย
ครับ ไปลองครับผม
เดี๋ยวลุง เงินมาซื้อเบียร์
ฮะ
เนาะ
ตั้งแต่ตอน
ปีนี้สิได้อยู่ 1,000 ไร่แต่ปีนี้
ตั้งแต่กี้บ่
โอ้ย 600 700 ก็ยังบืนละ
เป็นแนวนี้บ่
เออ เพราะมันดึกๆ มาตี 2 ตี 3 จะไปบ่อยากรอด อยากพัน อยากพัน
มันเป็นแนวนี้บ่ อันดันได้แนวนี้บ่ แต่กี้นะ
เมื่อก่อนนี่ครับ
เดี๋ยวจะมากินต้มไก่
ไอ้ก่อนที่ท่านได้เฮ็ดรถมันเป็นจังซี่บ่ มันไป
บ่ มันบ่เป็นแล้วตุพี่
บ่
มีแต่อืดกับอืด
อืดกับอืด ไปแนวหนึ่งก็อืด
กระโหลดแห้งมันบ่
ครับ โหลดแห้ง น้ำมัน
กินข้าวเข้ามาแล้ว อื้อ อื้อ อื้ออยู่ ครับ ตอนนี้เงียบเลยแม่นบ่
เงียบเลย
เสียงนี่นิ่งเลยนะ
เรื่องกับบ่ค่า
ถูกใจบ่
แต่ถูกใจ มื้อหลังอะนะ ถ่ายเกี่ยวข้าวอยู่เบิ่งคลิป
ติดตามเลยพ่อเด้อ ช่องนี้มีประโยชน์นะครับเด้อ ชายน้อยรถเกี่ยว ครับ พ่อเคยเห็นตัวจริงหรือบ่
ยังแล้ว
นี่แหละครับ นี่แหละ
อ้าว
นี่แหละครับ นี่แหละครับ ตัวจริงชายน้อยนี่แหละ
ตัวจริงเสียงจริงครับนี่
โอ้
คนบ่หล่อดอกพ่อ แต่ว่าจริงใจครับ
เจ๊ไทยมาดิจ้ะ เจ๊มาดิ
เจ๊
เออ มาเมื่อเช้านี่
เจ๊มาเมื่อเช้านี่
เจ๊อ้วน เจ๊หยัง
ลาวบ่ได้อ้วนเด้ ลาวจ่อยคือหยังนี่ ผิดคนบ่ครับ ผิดคนบ่
จักแล้ว อ้วนๆ ต่ำๆ ดอก
มันคนละ อันนี้ลาวสูงยาวเลยครับ
สูงยาวเขาดี
โอ้ย มันคนละอู่บ่ครับเนี่ย
อู่เดียวกัน
ประสิทธิโชคการช่างนะครับเนี่ย
ครับ เขาละว่าสั้นล่ะ
เจ๊เพิ่นนี่สูงแล้วก็จ่อยนะครับ หน้านี่บ่ได้กลม นี่แหลมปิลิดเด้อ
เดี๋ยวเรามาเราใหม่
ครับ คนละคนละ คนละคน บ่แม่น บ่แม่น
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
คนละอู่ครับ คนละอู่
โอเค ถืกใจ ถืกใจอีพ่อแล้วเนาะ
ครับ
ถืกใจแล้ว มีปัญหาหยังกะ
ครับ
พ่อก็
มันบ่มีปัญหา เครื่องบ่มีปัญหา
บ่ ถ้าเกิดมีปัญหาพ่อก็โทรตามเบอร์ที่ติดไว้เด้อครับเด้อ เบอร์เจ้ เบอร์ช่างเด่นนะครับเด้อ
ก็บ่ต้องโทรก็ได้ครับ มันเป็นจังได๋หลังจากการได้ขับเกี่ยว
ติดจรวดไปแล้วครับ
คือบ่
คือ
ถืกใจบ่แบบนี้นะ
ราคาอยู่แล้ว
แพงบ่ครับ แพงบ่
บ่แพง บ่แพง
คันเกี่ยวได้แบบนี้บ่แพงกันบ่
บ่แพงครับ
ถืกใจ
ถืกใจ
เยี่ยม
สุดยอด สุดยอด แตกบ่ลูกปืน มันตำน็อตอะ
แนะนำให้แหน่ อู่ประสิทธิโชคการช่าง สมควรเฮ็ดบ่
สมควรครับ
บ่เสียดายเงิน
บ่เสียดาย
จ่ายแบบมีความสุข จ่ายเงินก็ได้เนาะ
มีความสุข
นอนหลับสบาย
มีความสุข
นี่
เกี่ยวได้ดังใจ
มันบ่แน่นอน มันขึ้นเทื่อเดียวเลย
ตอนแรก
มันบ่ชะลอเนาะ
ตอนแรกบ่คิดว่าสิได้ขนาดนี้แม่นบ่
บ่
บ่
แล้วก็บ่แค้นเลยบ่ ไปไหล มันไหลไปตลอดนะ
มันไหลตลอด บ่มีสะดุด เครื่องมีโหลดบ่ บ่มี
บ่มี
นิ่งเลย
โอ้
ปานขับรถยนต์
ปานปิดเทอร์โบ
เว้ย นี่พ่อ
วันนี้บ่ได้เกี่ยวเขา
เสียเงินแบบยิ้มได้นี่ครับพ่อ นี่มันจังเสียแซ่บครับ นี่
ขนาดนี้ใช้เวลา
นี่
โดนอยู่บ่
ค่ำเลยครับอันนี้
เกิดว่าจำไม่ได้ ทำตัวอย่างนี้มา
ใช่ เปิดหน้าแรกได้กับใครอยู่ครับ
ใครอยู่ แต่ว่าอันนี้สิเร็วกว่า
เร็วกว่า
เร็ว
เร็วกว่า
ได้งานแน่นอน
แล่นไวอะไรเขาก็บ่พอใจ
เออ เฮาก็เอาแถมถืกใจเจ้าของนาพะนำเนาะ แต่ว่าตอนนี้ถืกใจคนขับแล้วแม่นบ่
ถืกใจแล้ว
เบ้ย นี่ เสียเงินแซ่บแล้วพ่อเอ้ย นอนหลับสบายมื้อนี้นะ อู่ประสิทธิโชคการช่างมาจัดให้เองครับ นี่ใช่หน่อย ค่ำเลยเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ ลองกันยามค่ำเลย
ก็ถ้าไอ้โดนๆ ไปน่ะ ถ้าใบมีดเนี่ยมันดิ้นได้แบบนี้เนาะ สังเกตเบิ่งแผ่นหลังนี่ แผ่นด้านหลังใบมีดเนี่ยมันสึก ซื้อมาครับ มันมีทั้งหมดเจ็ดใบเด้อ เออ มันสึกเพราะมันดิ้นได้
ได้สองใบฝั่งหนึ่ง
เออ ดิ้นได้ อย่าให้มันดิ้น เพราะว่าหยัง ถ้าดิ้นได้หัวจรวดตัวนี้มันจะกว้างไปเต็ก กว้างไปเต็ก มันสิตัดบ่ขาด
ใบประกบ
มันสิตัดบ่ขาด
หลังก็สิได้เปลี่ยนหัวจรวดพุ้นนำผู้เดียว
ครับ ก็อีกอย่างหนึ่ง บันไดเด้อ สังเกต ถ้าบันไดมันโค้ง มันเป็นท้องช้างเนาะ
ครับ
ให้ออกมาตีมันตรงแล้วก็ดามเหล็กไว้ ดามเหล็กไอ้เหล็กห้าหุ่นเด้อ เหล็กขาวๆ ห้าหุ่นดาม
ที่สำคัญนี่ นิ้วนี่ตั้งให้เคลียร์เข้าให้ถึงเด้อครับ
ตั้งให้แล้ว
อย่าลืมเด้อ
ถ้าเกิดว่ามันจกดินจกหยัง
ถ้ามันแค้นมันหยังยามใดเนี่ย ให้พ่อสังเกตที่อันนี้นิ้วเคลียร์บ่ถึงเด้อพ่อเด้อ ครับ นี่
หรือถ้าเกิดเขาเกี่ยวไปปุ๊บ มันค้างจังซี่เนาะ มันค้างจังซี่ เขาสังเกตเบิ่งนิ้วเลย นิ้วมันมาบ่ถึงนี่ บ่สามารถตีเข้าไปออกได้ เออ เขาต้องตั้งตัวนี้ใหม่
อันนี้บ่ได้บอกแค่อันนี้ แค่พ่อคือกัน บอกสู่คนเลยครับนี่ที่เบิ่งคลิปนี่นะครับ บอกหมดนี่
ปืน 206 มันแตก
เออ
ปืนตัวไหนตัวปืนแกนสัก
คลิปนี้ก็ชายน้อยกับคุณพ่อทวีเนาะพ่อเนาะ แล้วก็ป๋าดิษครับ นี่ขอลาไปก่อนเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
ค่ำมืดเนาะ แต่ป๋านี่คลิปนี้ครับ
งั้นผมจะได้ขอตัว
ขอตัวไปไหนครับ
ก็กลับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
โอเคนะครับเนาะ
ครับผม
ถ้ามีอะไรก็โทรหาตาม
ถืกใจ ถืกใจเนาะ
สติ๊กเกอร์ที่ติดไว้
เออ ยกโป้ยนะ ยกโป้ยนะครับ แม่ โอ้ ประสิทธิโชคการช่าง พ่อ เสร็จละ มายกโป้ยนะ นี่ประสิทธิโชค เยี่ยมครับ
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
แนะนำบ่ แนะนำบ่พ่อ ผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้
เออ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
เฮ็ดไปเลย บ่อยากเฮ็ดก็เกี่ยวผู้เดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ลงรถ ลงรถ
นี่ครับ
สมราคาอยู่นะ
ผมอยู่ว่าครับ
สมราคาอยู่
เออ อันนอนหลับสบาย เสียเงินแซ่บเนาะ
เออ เพิ่นแล้วนอนแซ่บ
เว้ย เออ นี่ โอ้ย พ่อนี่ยิ้มเปื่อยแล้วเนี่ย ยิ้ม ยิ้มเลยครับนี่ นี่ เสียเงินแซ่บ นอนหลับสบายแล้วพ่อ
ครับ ครับ
ลองแค่นี้หรือว่าจะลอง
พอแล้ว พอแล้ว หมดแค่นี้
เอา
ครับ ครับ
บัดนี้ก็เอาเงินอย่างเดียวครับ บัดนี้ ครับ กระเป๋าใหญ่กว่านี้เด้อพ่อเด้อ อย่าเอาน้อย อย่างนี้มันบ่เก็บเงินบ่ได้หลายครับ